สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็วันที่ 23 วันพฤหัสนะครับผมประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับ ก็วันนี้ก็ได้มีการอัปเดตแล้วนะครับผมประจำสัปดาห์นะครับผมเดี๋ยววันนี้มีรถอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยครับผมไปคันแรกนะเพื่อนๆวันนี้ที่ลดราคาที่เอามาโชว์นะครับผมที่โชว์รูมนะครับก็จะเป็น Porsche นะครับผม Aston นะครับ Aston นะครับผม Aston แล้วกันนะครับ แล้วก็เป็น RE7B นั่นเองนะครับผม ใครที่อยากได้สีนี้นะครับ ล้อนี้เลยนะครับผม ก็มาจัดกันได้ตรงนี้นะเพื่อนๆ แสดงว่าต้องลดราคาแน่ๆเลยนะครับผม RE7B นะครับผม มาเดี๋ยวผมพามาดูนะครับผมว่าในสัปดาห์นี้นะครับผมมีอะไรลดราคากันบ้างหรือมีรถใหม่ไหมนะครับไปดูกันเลยครับผม ร้านแรกที่เราจะดูก็คือร้าน Legendary นะครับ อย่างแรกที่ผมเข้ามาเห็นเนี่ยคือเป็น Power Surge นะครับผม Power Surge นี่คือลดราคานะครับผมจาก1,600,000นะครับผมเหลือ1,100,000นะ คันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับผมแรงที่สุดในเกมณเวลานี้นะครับ ก็ใครอยากได้นะครับผมก็ไปจัดกันได้เลยนะครับผมขี่มันเอาเรื่องครับ แต่ว่าผมมองว่ามันเสียงเงียบครับผมผมเลยไม่ค่อยชอบนะครับ มาเดี๋ยวผมพามาดูต่อเลยนะครับ นี่ครับผม i7B ก็ลดราคาจริงๆด้วยนะครับผมจาก2,400,000เหลือ 1,732,500นะครับผม ใครอยากได้รถแบบแนวรถแข่งเนี้ยก็มาจัดกันได้ครับ ที่มันเคยแรงในอดีตนะครับผม มี Dynasty หรือเปล่านะครับผม Disty ครับผม อันนี้ผมอ่านผิดขออภัยด้วยครับ คันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับ 830,250นะครับผมลดราคานะครับ คันนี้แสดงว่าผมน่าจะไม่ค่อยแทบไม่ได้ขี่เลยนะครับผมคันนี้นะครับผมเลยเรียกชื่อแบบไม่ออกนะครับผมเรียกชื่อผิดๆนะครับ แล้วก็มี Rebel GTS นะครับผมเป็น BMW นะครับ ใครที่ชอบก็มาจัดกันนะครับ เหลือ 700,000นะครับ จาก1,100,000เลยนะ ก็ลดค่อนข้างเยอะนะ ผมว่าประมาณ 30-40% เลยอ้าวหมดแล้วนะครับ 4 ประตูนะ ไปดูมอเตอร์ไซค์ดิ มีนอกจาก Power Surge ก็น่าจะไม่มีอะไรลดเลยนะครับ Special ก็ไม่ลดครับผม ผมพาดูร้าน Southern ครับ ยูโดล่าก็ยังอยู่นะครับ ตามคาดนะครับผม แสดงว่าไม่จะเป็น limited นะครับ ใครที่อยากได้ก็ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ ก็เก็บเรื่อยๆครับผม คันนี้รถครับผมกันเล็ตคลาสสิกนะครับผม คันนี้น่าจะเป็นคันในเบนนี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเบนนี่นะ น่าจะเป็นคันเดียวกันนะครับผม นี่ครับผมคันเดียวกันครับ สามารถอัพเบนนี่ได้ด้วยนะครับ ใครที่อยากได้นะครับผมแบบแต่งแล้วมันจะเป็น Dodge Daytona นะครับ ก็ไปจัดกันได้เลยครับผม เดี๋ยวผมพาดูครับผมว่ามีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูใน4ประตูต่อนะครับ ประตูไม่มีครับผม ออฟโรดครับ ไม่มีครับผม ไม่มีครับ มอเตอร์ไซค์ครับ ไม่มีนะครับผม สรุปว่าในสัปดาห์นี้นะครับผม ชัวร์ๆแล้วคือไม่มีรถมาใหม่นะครับ แล้วก็มีรถที่ลดราคาค่อนข้างน้อยนะครับผม แท็กซี่นะครับผม ใครที่ อยากได้แท็กซี่ก็ตอนนี้ก็ลดราคาแล้วเรียบร้อยนะครับผม วิธีปลดล็อกแท็กซี่นะครับ ก็คือไปเล่นภารกิจของเขานะครับผม 10 ครั้งนะครับผม ก็คือส่งผู้โดยสารอย่างนี้เนี่ย 10 ครั้งนะครับผมก็จะปลดราคาถูกนะครับ ตอนนี้ลดจาก 480,000 นะครับ เหลือ 340,000 นะครับผม สำหรับคนที่ปลดราคาถูกแล้วนะครับ ผมมีของผมมันมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ซื้อนะ แล้วก็รถ Exit Lab ยังลดราคาอยู่นะครับผม แสดงว่าภารกิจของ First Dose หรือ Last Dose นะครับผม น่าจะยังไม่ลดราคานะครับ มาดูนะครับผม ในดู Arena War น่าจะไม่ลดอยู่แล้วครับผม รถ Arena War นะ เดี๋ยวผมพาดูธุรกิจต่อเลยนะครับ สรุปว่า Warstock ไม่มีอะไรลดราคานอกจากแท็กซี่กับรถของ Exit Lab นะครับ ผมจะเริ่มที่ Clubhouse นะครับผมไม่ลดราคานะครับ บังเกอร์ครับผม ไม่ลดราคานะครับผม Hangar ครับ ไม่ลดนะครับ Facility ครับผมไม่ลดนะครับ Night Club ครับผมไม่ลดนะครับ Arcade ครับผมไม่ลดนะครับ Auto Shop ก็ไม่ลดเช่นกันนะครับ แสดงว่าสัปดาห์นี้น่าจะภารกิจของ Clubhouse Bunker Hangar Facility Night Club อะไรพวกนี้น่าจะไม่คูณนะครับผม ถ้ามันไม่ลดราคานะ ปกติถ้ามันจะคูณเนี่ย มันจะลดราคาไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมพาดูมีอะไรลดอีกไหม CEO ไม่ลดนะครับผม แล้วก็ทั้ง CEO ทั้งแบบว่าไอ้นี่เลยครับผม ทั้งของ เอเจนซี่ครับผมก็ไม่ลดราคานะครับ เดี๋ยวดู High End Apartment ลดไหมครับ ก็ไม่ลดนะครับผม ใครที่เป็น High End Apartment ก็อดใจรอหน่อยนะครับ แสดงว่ายังไม่ลดราคานะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูในร้านของซีเมียนะครับผมว่ามีอะไรให้เรา แบบลดราคาให้เราหรือว่ามีลายแจ่มๆให้เราไหมนะครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ในร้านของซีเมียแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีนะครับผมมินิคูเปอร์นะครับ สวยซะด้วยนะครับมินิคูเปอร์ตัวเก่านะครับผม แล้วก็มีรถของ เบนซ์นะครับผมไม่รู้คันนี้มีขายป่ะอันนี้ทำไมไม่คุ้นเลยนะครับผมยางใหญ่มากนะครับสวยด้วยนะครับ สีนี่เป็นสีเคลือบด้วยนะครับใครที่อยากได้ก็มาจัดกันได้นะครับสวยมากนะครับ ได้คุณแล้วเวลาคุณกดซื้อคุณได้สีนี้ด้วยนะเพื่อนๆเนี่ยสีอย่างเงี้ยสวยนะครับ เป็นรถที่ ABC ขี่บ่อยก็จริงๆสวยนะครับผมเป็น Rabbit GT นะครับผม อ๋อยูโดล่ายังอยู่นะครับผม สวยครับผม ก็มากดซื้อกันได้เลยนะ สีสวยด้วยนะครับ คันนี้นะผมก็เป็น BMW ที่ลดราคาอยู่นั่นเองนะผม GTS นะครับ เป็นตัว SUV นะครับผม ก็สวยนะครับ สีนี่ก็เคลือบมาแล้วดูครับผม ดูที่เงาครับ มันจะเงามากๆนะครับ ดูสีที่เคลือบลงไปครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูใน LS Car Meet กันเลยนะครับผมว่ามีอะไรแจกหรือมีอะไรให้เราลองกันบ้างครับผม ไป้าย โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน LS Car Meet กันแล้วนะครับผม ก็รถที่ให้ test ในวันนี้ 3 คันนะครับผม ไอ้คันที่ผมบอกครับผม DST นะครับผมก็มาให้ test ด้วยนะครับผม เป็นน่าจะเป็นถ้าทรงนี้น่าจะเป็นเบลลี่นะครับ ใครที่อยากลองนะครับ มาลองก่อนซื้อได้นะครับ มันสามารถกด test ได้นะครับ หรือคันนี้ก็ตามนะครับผมที่ลดราคาอยู่ตอนนี้นะครับ จริงๆเดิมๆก็สวยนะครับ สวยทั้งสองแบบทั้งแบบอัพเบนนี่แล้วก็แบบไม่อัพนะครับผม คันที่3ไฮไลท์ครับผม คันนี้เป็นพาลายนะครับผม หรือที่เขาเรียกว่าพาเลียอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็น พาลายนะครับผม เป็นคันที่แรงเป็นอันดับ2ของเกมเลยนะเพื่อนใครอยากได้หารถแรงๆก็มาจัดได้สีสวยด้วยนะครับ คุณกดซื้อได้ด้วยนะ test ลอง test ดูก็ได้นะครับ test ข้างในนะครับผม ไปเดี๋ยวผมพามาดูต่อนะครับว่า ในสัปดาห์นี้ได้อะไรนะครับผมอยู่ใน LS นะครับ เป็นรถกันกระสุนนะครับ โอ้ ชื่อไม่คุ้นอีกแล้วครับผม เป็นรถ limited หรือเปล่าครับผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ หรือเป็นรถในอันเดียวกับที่แฟรงกินหรือเปล่านะไม่น่าใช่นะครับ ข้างหน้าไม่เหมือนเลยนะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมพามาดูครับว่าทำยังไงถึงได้มานะครับ ไปที่เหมือนเดิมครับ คุณต้องเล่นนะครับผม top 2ของ LS Car Meet Series Race นะครับผม 2 วันครับผม ถึงจะได้นะครับผม ให้อย่างน้อยๆให้ติด1ใน2นะครับ อันดับ1และอันดับ2นะครับ คุณก็จะได้คันนี้นะครับผม ก็ใครที่อยากได้นะครับ ก็ไปเล่นนะครับผม2รอบนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาดูต่อนะครับว่ามี job อะไรหรือว่าอะไรน่าสำคัญอีกไหมนะครับผม โอเคครับผม ก็ยังมีนะครับผม First Dose คูณ2นะครับ ใครที่แบบเล่นไม่ทันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็อาทิตย์นี้ก็ยังคูณอยู่นะเพื่อน ก็ไปเล่นกันได้นะครับผม First Dose นะครับ ทั้ง 6 อันนะครับผม ก็ยังคูณอยู่นะครับ บวกกับผมว่า Last Dose ก็น่าจะคูณนะครับผม น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับผม Last Dose ก็ยังคูณอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็ไปเล่นกันได้นะครับ Last Dose นะครับผม 1-5 นะครับ ใครที่อยากได้รถนะครับ ก็เล่น First Dose นะครับผม 6 อันครับผม แล้วก็เล่น Last Dose 5 อันครับ คุณก็จะ ได้รถนะครับผม ที่เขาเอามาโชว์กันในกลุ่มนะครับ ก็คือรถไฟฟ้าคันใหม่นั่นเองนะครับผม ผมว่าสำคัญที่สุดใน mission น่าจะรอบนี้น่าจะเป็น First Dose กับ Last Dose อยู่นะครับผม แสดงว่า Exit Lab หรืออะไรก็ยังคูณอยู่นั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับอัปเดตในสัปดาห์นี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผม ไว้เจอกันใหม่สำหรับอัปเดตในสัปดาห์หน้านะครับ ผมจะพยายามทำทุกสัปดาห์เลยนะเพื่อน ก็ ไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ